เทียมส่วยศิลป์ ส่วนหน้าปรากฏร่างนางกินรีดีดพิณ ด้านข้างทั้งสองประดับด้วยหุ่นประติมากรรมรูปหล่อโกลเด้นบอยและสตรียกมือไหว้บนศีรษะ เบื้องหน้าเป็นช้างและลิงกำลังนำน้ำผึ้งถวายพระพุทธเจ้าปางปาลิไลย เป็นพระพุทธรูปอิริยาบถประทับนั่งบนก้อนศิลา พระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำบนพระชานุ พระหัตถ์ขวาวางหงายบนพระชานุ มีรูปช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำ และอีกด้านหนึ่งมีลิงถือรวงผึ้ง เรื่องราวนี้กล่าวถึงเมื่อพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่วัดโคสิตาราม เมืองโกสัมพี ครั้นนั้นมีพระภิกษุเจ้าตรัสสอนให้สามัคคีกันเท่าไหร่ก็ไม่สามัคคีปรองดอง พระพุทธองค์ทรงระอาพระทัย จึงเสด็จไปจำพรรษาอยู่ในป่ารักขิตวัน โดยมีช้างชื่อปาลิไลยกะ ซึ่งมีความเลื่อมใสในพระพุทธองค์มาคอยปฏิบัติบำรุง และคอยพิทักษ์รักษามิให้สัตว์ร้ายมากล้ำกลาย ทำให้พระพุทธองค์เสด็จประทับอยู่ในป่านั้นด้วยความสงบสุข ครั้นพญาลิงเห็นพญาช้างทำงานปรนนิบัติพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพ ก็เกิดกุศลจิตทำตามอย่างบ้าง ต่อมาชาวบ้านไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่ไม่พบ และทราบเหตุ ก็พากันตำหนิติเตียนและไม่ทำบุญกับพระเหล่านั้น พระภิกษุเหล่านั้นจึงได้สำนึก ขอให้พระอานนท์ไปทูลเชิญเสด็จพระพุทธองค์กลับมา ช้างป่าลิไลยกะก็มาส่งเสด็จด้วยความเศร้าเสียใจ จนหัวใจวายล้มตายไป ด้วยกุศลผลบุญจึงได้ไปเกิดเป็นปาลิไลยกะเทพบุตร จากเหตุการณ์นี้ พุทธศาสนิกชนจึงได้สร้างพระปางนี้ขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจถึงการแตกสามัคคี การทะเลาะวิวาทกัน รูปมีพระยาครุฑหนึ่งตน ถือพานใส่เศียรของท่านกบิลพรหม และเป็นฐานต้นเทียมประธานด้วย ด้านหลังต้นเทียมประธานได้จัดทำเรื่องราวของนางสงกรานต์และนางปีมโรง นางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหมหรือท้าวมหาสงกรานต์หวานชั้นจาตุมหาราช ท้าวกบิลพรหมแห่รอบเขาพระสุเมรุ